มื้อนี้ก็ขอน้องคนหน้าก็จะได้มอบหมายให้ทางน้องใหม่เพิ่นก่อนเนาะไว้พี่น้อง
โดยก็เป็นเงินอ้ายใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
อื มโดย แม่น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 
ก็ขอขอบคุณขอบคุณอ้ายขึ้นในเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่น้องใหม่เอง
โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านคอนแต้อีกแล้วเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางเอื้อยไหมเพิ่นเนาะก็มีของมาต้อนมาฝากเอื้อยเพิ่นก็มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนอกจากช่องพ่อน้องโคนาบ้านเฮา ได้โอนเงินมาให้มอบให้เอื้อยไหมเพิ่นเนาะให้พี่น้องเนาะเราก็สิได้เดินทางมาเป็นทางสะพานบุญให้เพิ่นเนาะสิได้มามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเนาะหาก็ขึ้นกำลังขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะให้พี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้มาหาเอื้อยเพิ่นก็เป็นเวลาหลายมื้อหลายวันเลยเนาะแล้วก็สิได้มาหาเอื้อยเพิ่นอีกเนาะเฮาก็สิได้มาเป็นทางสะพานบุญให้อ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเฮาก็มากับทีมงานเฮาคือเก่าให้พี่น้องก็มาทาง สวัสนา Channel พอน้องโคหน้าบ้านเฮาแล้วก็น้องพลอยก็สามคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเข้าไปหาเอ้ยเพิ่นเลยโดยสิเป็นอะไรเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องก็สิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยให้คลิปต่อๆไปเด้อไปพี่น้องเด้อโดยสิเป็นอะไรเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยไปพี่น้อง
ฮอดน้องใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดยก็มาฮอดเรียบร้อยเลยเนาะก็สิเข้าไปหาเอ้ยเพิ่นเลยเนาะ
นี่ก็น้องเพิ่นก็อ่าไปนั่งพอดี โดยสบายดี
โดยสบายด
น้องใหม่สบายดี
ี
อื
สบายดีน้องอัน
ม
น้องน้ำฝนเนาะ
น้องน้ำฝนน้ำสบายดีน้อง
สบายดีล่ะ
สบายด
น้ำฝน
สบาย
สบา
ี
ดี
ยดีสบายดีสิว่าได้เพิ่นบ่เห็นหงแล้วเพิ่นลืมแก
อืมน้ำฝน อ่ากินนี่คือว่าเก่งอยู่กินนี่ บ่น้ำฝน
มาอยู่ผู้เดียวว่าเป็นเป็นเนาะ
กินนี่คือว่าเก่งอยู่เนาะ
อืมอยู่ผู้เดียวเพิ่น
แม่นคืออยู่ผู้เดียวเอาตัวรอดเนาะ
บัดแม่มาได้บัดบ่เบ้าวันนี้
ก็เป็นไว้พี่น้องเลยพ่อแม่มาแต่บ่บ่เว้าเนาะ
บ่
เกี่ยวข่าวว่ามื้อนี้เอ้ย
อืมเกี่ยวข้าว
อืม
หาก็ขึ้นมานี่บ่
อืมหา
ยี่ห้อหน้าตัวเองบ่
เออหน้าตัวเอง
คือหลายคนที่เกี่ยว
อ๋อ
เคยน้องมาช่วย
โอ้ยน้องมาซอย
แบบเวลาค่อยแล้วอะเขาไปคอยไปช่วยหน้าเขา
โอ้รวมพลังกัน
ต่างคนต่างไปช่วยกันเนาะ
เออ
อืมไปพี่น้องไอ้ทาง
เพื่อเพื่อแห้งกันเนาะเพื่อพี่น้อง
น้องใหม่เพิ่นคือว่ารวมพลังกันเนาะ
เออ
ว่า
หลายคนมาซอยกันเนาะ คือทางเพิ่นนี้แล้วแล้วว่าคือว่ายังบ่ทันเกี่ยว
แม่น
ยังบ่ได้เกี่ยวพอกกเขา
โอ
แต่คนยั
้
อ๋อ
งเขาโอเคเนาะ
อืมเขาก็ยังบ่แก่
แบบพี่ๆน้องๆใกล้ๆกันแถวนี้เลยเนาะ
ลูกเอ้ยลูกน้องมาช่วยกั้
โอ
อ๋อ
น
สมัยใกล้สิได้แล้วว่านาเจ้านี่
ยังยังบ่แล้ว
ยังบ่ได้
ยังได้อยู่เนาะ
อ๋อ
อืม
ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
หาคนมาเกี่ยวน้ำนี่กวะ
ยังยังบ่ได้กิน
เนาะ
โอ้มีคนมาเกี่ยวดอก
บ่มีบ่บ่มีหรือว่าบ่หา
บ่มีดอกบอกเขาเขาไว้ดอก
โอ้ หรือว่าบ่อยากให้เขามาบ่
บ่มีดอก
โอ
โทรศัพท์ก็บ่มีจะบอกหลาย
้ เออ <laughs> ถ้าอ้ายใหญ่อยากมาอยากให้มาอยู่ว่ามาเกี่ยวข้าวนำนี่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซื่อๆดอก
มาสิเกี่ยวแล้วเนาะ
บ่น้ำฝน
อ่ะ
มาเพิ่นมาได้กินขนมได้
อืมถ้าอ้ายใหญ่ให้มาให้มาบ่น้ำฝน
มาว่าสิมัน
โอ้เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าให้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นเนาะ
เพิ่นบ่สบายว่านี่
บ่สบายอีกนะ
เออเมื่อวาน
อืมบ่สำบายอีกแล้ว
โอ
บ่
้
เพิ่นบ่สบาย
สบาย
สะพอต่างแต่มื้อนั้นเนาะ
อืม
มื้อนั้นนี่เว้าได้มื้อนะ
พักเที่ยงนะบ่สมัยพักเที่ยงแล้ว
อืมก็พักเที่ยงแล้ว
กินข้าวกับหยังเด้เนาะตอนเที่ยงนี่
อืมโดยโดย
เพิ่นไปอันนั้นชื่อมะนาวกินหมู
โอ้ซื้อซีนหมูเช้านี้
อืม
ซื้อรักษาบุญบ่
ซื้อสาม
อืมน้องบ่ไปซื้อ
โอ้
ภาคเขาซื้อเข้าไปภาคเขา
โอ้ฝากเขาซื้อ ฝากคนแถวใกล้เนาะ
อืมหน้าใกล้นี่แหละ
แม่นเพราะว่าไปเจ้าบ่มีรถไปบ่
มีน้องบ่ได้ไป
โอ้โดยโดยโดย
ก็ค่าเวียกค่างานเลยเนาะ
มาเรียกเนาะก็พาเขาไปเขาได้ไปเนาะ
คาเวียก อืมเลยฝากของเขา
เข้าได้ปั่นน้ำในบ่เข้า
ยังบ่ได้ปั่นเพิ่นเถอะ
โอ้มีแต่เกียร์ไว้
แต่ก็ได้กินข้าวใหม่แล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
โอ
มันยังไม่ได้ปั่นเนาะน้องพลอย
้ยังบ่ทันได้กินเนาะ
โอ้ยาว่าตีเอาเมื่อสี
บ่ได้ซีแล้วทำมาจังไป
อืม
อย่าพากลูก
โดยโดยโดย
อย่าพาก
มีเสียงปากเนาะ
มีแต่ยิ้มให้พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็สิอาจ
เอา
น้องน้ำ
สิเว้าบ่ค่อย
น้องน้ำผลก็สิได้กินขนมอีกแล้วนี่
เครียดปานใดให้พี่น้องเลย
ก็อารมณ์ดีคือมื้อนั้นเลยเนาะ
อืม แม่นอารมณ์ดีให้พี่น้องเลยเนาะ
แบบมื้อนั้นเลย
โดยมื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวคือแต่งตัวว่าแต่งตัวดีเป็นพิเศษนะมื้อนี้เบิ่งเนาะ
เออบ่แม่นมีผู้บ่าวมาเกี่ยวนำบ่มื้อนี้
เนาะ
บ่มีผู้บ่าวดอก
อืม
โอ้บ่มีเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกันเนาะ
อืมมีแต่พี่น้องมาเกี่ยวซอยบางเทื่อเขาก็มาบางเทื่อเขาก็บ่ได้มาเขาคาเวียก
โดยโดยโดย อืมโดยโดย
เพิ่นมาเกี่ยวซอยจักมื้อเด้อ
คาเวียก เมื่อวานนี่กับมื้อนี้เพิ่นมาซอย
อ๋อสองมื้อนี้เนาะ
บาทเพิ่นเกี่ยวหาเจ้าเล่ห์เนี่ยเจ้าก็ไปซอยเนาะ
อืม เออ ไปซอยเขา
ต่างคนต่างมีน้ำใจเนาะ
ผู้ใหญ่
อืม
น้องใหม่
น้ำใจเขา
อืมแม่นแม่นแม่น
ใจกันเนาะ
โอ้โดยโดย
เวลาเขายากเขาก็บ่ไป เวลาเขาบ่ยากเขาก็ไป
โดย
โดย
อ๋อ
งัวสบายแล้วเนาะมีวันผูกเลยวันนี้เนาะ
อืมมาผูกอยู่ลุ่มนะ
อืมมีวันผูกแต่ก็สบายงัวกัน
มันก็มีที่มีบ่อนแหละเนาะ
แม่น
แค่แน่เฮายามนี้ก็แค่แน่เขาเกี่ยว
อืมได้ข่าวในเมื่อบ้านบ่ทำไม
อืมก็เมื่อบ้านนะ
เมื่อนอนบ้าน
อืม
บ่ได้นอนนาบ่บัดนี้
โอ
อ๋อ
้ โดยโดยโดย
อ๋ออันนี้คือนอนเฝ้าเขาซื่อ
อืมนอนเฝ้าเขา
นอนยามหนำหน้ายามเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
นอนนี่นอนยามดำนากับเกี่ยวข้าวบ่
เจ้าสิเมื่อ อืม
อ๋อ แล้วนาก็บ่ได้เข้าไป
เมื่อแล้วนะ
อ๋อ แล้วนาแล้วก็เมื่อสิเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเผาอ๋อ
คือบ่ได้ไปขุดจิรอว่าเดี๋ยวนี้อะคันแต่เกี่ยวข้าวอะ
บ่บ่ได้ไปขุด
สั่งสั่งกิโลอยู่ได้วานนี่ฮะโทรมาสั่งอยู่
อยู่
เออสั่งจิรอเพิ่นก็ไปขุดเนาะเพิ่นค่าเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่
โอ้ยอยากได้ได้ได้บ่ โดย
เขาก็
พี่น้องเนาะ
สิซื้อ
เขาก็สั่งอยู่เขาบ่มีเวลาไป้ขุด
โอ โดยโดยหากมีอยู่ขวยเนาะ
อืมมีอยู่มันเลิกได้
คันขุดกระดึกอยู่บ่เอ่ย
มันเลิกคุมื้อ
อืม
อ๋อ
ไปขุดก็มีแต่ได้ตัวผู้มันบ่แซ่บนึงมันหก
คิดว่าสิขอซื้อกิโลน้ำน้องใหม่จักพันบาท
ขุดจักมือได้สิได้เนาะเอ่ยเนาะ
คิดว่านะ ก็ว่าเทื่อกับมือเดียวก็บ่ค่ำก็มี
คนหน้าข้างๆแถวนี้เขาก็บ่ได้ขุดบ่เพิ่นก็บ่ได้ขุด
บ่เขาเกี่ยวข้าวมาแล้ว
เกี่ยวข้าวเบิดเนาะ
อ๋อแบบค่าเวียกเบิดเนาะ
อืม
โดยมีแต่ค่าเวียกเฮ็ดเวียกค่าเฮ็ดเวียกเท่านั้น
ทางเวียกมันแล้ว
อืม
เกี่ยวข้าวเมื่อยๆเนาะกินหมกขะกินสมขามเพิ่นแซ่บหมกขามลกเนาะ
อืม อืม อืมเอา
ว่าเมื่อกี้บ่ได้ซื้อน้ำเย็นมาให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่า
อืม
ฮ้อนก็ลืมนึกถึง ว่านึกถึงคนฮ้อนเนาะ
โดย
โดย
คำซื้อน้ำแข็งกับเอ่อน้ำชมมาให้คือสินางเอกคักแน่เนาะ
คือสิสดชื่นเนาะ
แม่นให้สิหวานคักเนาะ
อืมร้านกักเลยนะ
โดย อันนี้ขนาดฮ้อนๆได้เราก็ยังหวานได้นะ
โดย
ขนาดฮ้อนเหืออะไรไข้ย่อยแท้ๆก็ยังว่าหวานใจ
น้องน้ำผลบ่ปากน้องน้ำผลเป็นอย่าง
บ่เลยลูก
โดย
นี้บัดนี้
บ่ว่าเพิ่นบ่สำบาย
จะได้ขนมบ่ลูกบ่
อืม จะได้ขนมบ่น้ำผลจะได้พีโป้บ่
รีบบ่
โอ้
เอาพี่โป้ให้ขึ้นเลย
เพิ่นแม่หัวหอนตะโต
มื้อนี้ก็มีของมาตอนน้องน้ำฝนอีกแล้วมื้อนี้ก็
นี่เลย
เอาไหมลุงยาให้
อ่า
อืมมาไว้ลูกละ
เอาไหมเอา
เอ่อมื้อนี้ก็ได้มามอบหมายเงินให้ทางน้องเพิ่นเนาะก็คือ
โดย
โดย
อ่าพอน้องพ่อหน้าก็มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางย่าอ้ายเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะ
โดย โดย
โดย
มื้อนี้ก็มาพร้อม
ทางอายใหญ่ใจดีเขาคือเก่าแหละเนาะ
อ่าน้องว่านน้องพลอยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยมาพร้อมทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ โดยมื้อนี้ก็พอน้องพ่อหน้าก็ได้มีเอ่อชื่อปีโป้มานำมา
โดย
ชื่อปิโป้
ให้น้องน้ำ
โอ
เนาะพอน้อง้พี่ผล
ฝนเนาะ
โดย
ขึ้นน้องน้องผลขึ้นมากเนาะ
โดยน้องน้ำฝนมาไว้ลูก
มาหับมาลูก
มาไว้ลูกละ
มาลงมาเอาแม่น้ำอันนี้ไหม
มาเอาไว้ลูกเอา
ไปเลยมาหับไว้
เอาบ่
เอาหน่อยมาหับไว้นี่
อ๋อ มาไหมลูก
จะเมินได้บ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ทางน้อยทางน้อยจังว่าลุงบอกมาให้อีกได้มาไว้
เออลูกบอกมาให้มาหับไว้
มาไว้ลูก
ไปเลยมาแกะเองแล้วมีไหม
อืมมาแกะเองเลยลูก
มาแกะกินไหม ไปเลยลูก
มาแกะมาแกะอ่า
ขึ้นกะ
อ่าบ่เป็นหยังให้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็เพิ่น
จะขึ้นเป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่สำบายเนาะยาขึ้น
บ่สบาย
คืนเนาะ
โดย
กลางคืนนี่แหละ
มื้อนี้ก็ได้ซื้อซีนมาให้พี่น้องเอ้ยซื้อซีนแห้งมาเนาะก็
มีสิ้นแห้งเนาะ
มีจำนวนอยู่เจ็ดมัดถ้าว่าเลย
เฮ็ดมัดบ่
น้องพลอยเนาะเจ็ดมัด
โอ้โดยโดย
โดย
แล้วก็อันนี้ก็มัดหนึ่งก็สิอยู่ประมาณสามหมื่นสามสามสิบพันกีบเนาะมัดหนึ่งเนาะ
โดย
โดยที่คันเป็นลาวเนาะ
โดยอ่ะก็นี่ก็ให้มอบให้น้องใหม่เนาะ
โดย
โดยทางมีเงินนำเนาะ เงินสดก็เจ็ดแสนกับสาวพันกีบเนาะ
โอ้
โดย
จากเรือที่เฮาสิซื้อเอ่อของซื้อขนมแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โดย
โดย
มื้อนี้ก็พอน้องพอหน้าก็จะได้มอบหมายให้ทางน้องใหม่เพิ่นก่อนเนาะไว้พี่น้อง
โดยก็เป็นเงินอ้ายใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
อื มโดย แม่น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 
ก็ขอขอบคุญขอบคุณอ้ายขึ้นในเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่น้องใหม่เอง
ก็ขอให้อวยพรเนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
แม่น
ขอบคุณขอบคุณให้อ้ายขึ้นอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
อืมอยู่ดีมีแห้งเลย
ให้ขึ้นหาเงินกะร่ำรวยเนาะ
ความเจ็บอย่าสู้ได้เนาะความไข้อย่าสิมี
อืมหาเงินก็จะมีเลย
ให้ร่ำรวยแบบว่าให้การกะที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองให้ราบรื่นเนาะเฮ็ด
ขอให้หน้าที่การงาน
อืม
หยังกะให้มัน
โดย
รุ่งเรืองหั่นแหละ
แม่นฮะ
กะเสาใหม่ขึ้นกะบ่บ่บ่ค่อยเก่งคือเก่าเนาะว่าอันอ้ายเนาะกะบ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะกะ
โดย กสิถามเนาะเป็นได้ความรู้สึกเอ่ยตอนนี้ ความรู้สึก
เป็นยังไงความรู้สึกน้องใหม่
ดีใจบ่
ดีใจอยู่บ่
ดีใจโอ้ดีใจหลายๆเนาะ
ดีใจ ดีใจหลาย
ยังมีคนหักแพงอยู่
อืม
ๆอืม
เนาะ
โดยโดย
มีคนหักแพง
ก็คือคืออันอ้ายผู้เก่าผู้เดิมเนี่ยเนาะเพิ่นก็เพิ่นเมตตาสงสารน้องใหม่เพิ่นเนาะ
โดยเพิ่นก็ยังแนะนำเพิ่นก็ยังนั่นอยู่เนาะ
เพราะว่าน้องใหม่เพิ่นก็บ่มีเอ่อพ่อมีแม่เนาะก็มีแต่ทางครอบครัวก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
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 มีแต่น้องแต่ลูกซื่อๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้เอ่อเบิ่งแยงตลอดนะว่า
โดย
โดย
ซั่นซะเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอ้ายใหญ่เฮาเนาะ
โดย
หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดย
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของเฮานํเนาะ
ทีมงานของพวกเราเนาะโดย
โดยก็ได้มารับหน้าที่เป็น
โดย
ให้เป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ฮอดมือสาวใหม่แล้วเนาะ
สะพานบุญให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่า แม่นก็ฮอดมือน้องใหม่เพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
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 มีจำนวนเงินก็เจ็ดแสนกับชาวพันกีบพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเดือจากซื้อข้าวซื้อของเนาะหรือ
เจ็ดแสน ชาวพันกีบ โดย
โดย
ว่าซื้อขนมมาให้น้องเนาะ
โดย
โดยก็มื้อนี้ก็พอน้องคนหน้าก็สิได้อ่ากราบสบายดีอีกเทื่อนึงโดยสบายด
โดย
ี
โดย
สสมัยนี้มี ผู้เบิ่งผู้เลี้ยงเนาะ
โดย
ก็เลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้หวังหยังหลายดอกน้องใหม่ก็คือหวัง
เพิ่นก็แบบ
เพิ่น
แม่น
อยากให้เนาะ
เป็นสะพาน
อยากให้เนาะ
อยากให้เนาะ
บุญแบบ
เอา
โดยอยากให้
จิตใจเพิ่นเนาะเพิ่นอยากมีความสุขเพิ่นแบบว่าอยาก
แม่น โดย ถ้าอ้ายได้เห็นได้ก็คือสิมีความสุขเนาะเห็นรอยยิ้มหรือว่าหน้าตาน้องใหม่ที่สดชื่นขึ้นเนาะ
ให้เนาะ
โดย
โดย
แม่นก็บ่ว่าแต่เพิ่นแหละแต่เฮาก็ยังดีใจนํเนาะ
โดย
โดยก็ดีใจแทนเอื้อยเพิ่นเนาะ
อืม โดยโดยแต่เฮาก็ยังดีใจนํที่ไปบุญบ่มื้ออื่น
บ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไป
ยากลูกไป
อื
อยากลูกเนี่ยเนาะ
ผัดลูกมันแดด
มโดยโดย
อีกอย่างก็ค่า
เกี่ยวเผากันเลยเนาะ
อืมเกี่ยวข้าวอีก
เกี่ยวข้าวอีกเนาะ
เขาว่านั่นก็พาลูกไปทำอยากพาลูกไปเที่ยว
อืม
แต่ละปีก็ไปอยู่บ่น้องใหม่
บ่เคยไปนะบ่เคยไป
อ๋อบ่เคยไปจักเทื่อ
เพิ่นบ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ
โอ้โดยโดยโดย
บ่ลองไปเบิ่งว่าเอื้อยยังทันอยู่ได้มื้ออื่นนี่
แม่แต่ว่าเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
มันยาก มันยาก
มื้ออื่นมื้อสุดท้าย
ก็ยังทันอยู่
อืม
เลยเนาะวันที่สามสิบ
ถ้าน้องใหม่อยากไปเนาะ
ใช่
เนาะ
โดย
คันสิไปมื้ออื่นก็ยังทันอยู่เนาะ
อืมก็ยังทัน
โดย อันนี้ก็เฮาก็สัมภาษณ์บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเลยเนาะ
โดยอยู่กก
โดยเพราะว่าเพิ่นขึ้น
เพราะว่า
ต้นขามเนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะ
มาแต่เกี่ยวข้าวอยู่ห่มคามเนาะ
โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขึ้นจากเกี่ยวข้าวใหม่ๆให้พี่น้องเลย
โดย
ก็เฮือยังบ่ทันได้ยุบเนาะทางทีมงานของเฮาก็บุกเลย
โดย บุกมานาได้บุกขึ้นนั่นบ่
โดยโดย
บุกลงมาในทุ่งนาเลยเนาะ
บุกลงมาในกลางทางนาได้เนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะ
แม่น มื้อก่อนก็สิมาฮอดแค่เถียงนาเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้มาฮอดทุ่งนามื้อนี้เนาะโดย
โดย โดย
ลงนำเลยเนาะ
เออ ก็ดียังดีบ่กันถ่ายตอนเพิ่นเกี่ยวนํเนาะ
อืม
ตอน
มาบ่ทันเนาะพอดี
โดยทางน้องเพิ่นก็เที่ยงก่อน
เฮามาก็
ช่วงเที่ยง
เมื่อกี้นี่
พอดีเพิ่นขึ้นเลยเนาะ
พอดีเนาะ
โดย ไปเมื่อย่างชิ้นกับตำหุ่งน้ำเด้อ
อ่า ทำมาหงกิน
อืมมีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำจักคนมาเนี่ยน้องใหม่
สามคน
โอ้มาซอยสามคน
โอ้
กระบวกทั้งเจ้าของก็เป็นหกเนาะ
อืม
อืมโดยโดยโดยอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เนาะสู้ๆต่อไปเนาะ
โดยสู่ต่อไปเนาะ
โดย
เดี๋ยวเขาได้น้ำเขาขึ้นก็ได้เมื่อนอนบ้านเขาก็จะได้ไปสัมภาษณ์ง่ายได้เนาะเพราะ
แม่เฮา
อืมก็
ว่า
ก็สิไปสะดวกเนาะ
สบายนั่นแหละ
จะมาบ่ได้
โดย
โอ้ปีนี้น้องใหม่กะสิบ่นอนหน้าปีนี้
มานา
เมื่อแล้วข่าวนี่
มีผู้ว่างนัดในเมื่อไปจ้ะ
โอ้
บ่มี
เออ
ว่าได้
บ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
โอ้ยดีใจเด้คำเจ้าว่าบ่มีผู้บ่าวเนาะ
บ่มี บ่ว่าแล้ว
เอาคำยืนยันอย่างเดียวเนาะ
คันมีก็เห็นแล้วมันเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
เออ ยันว่า
โดยแม่ได้เนาะคันมีกะ
เนี่ย
เออ
อืม
อีกอย่างกะ
อืม
สิว่าว่าติดต่อทางโทรศัพท์มันก็เอื้ออีกอย่างเอ้ยก็บ่มีเนาะบ่มีโทรศัพท์คันเป็นผู้บ่าวก็ต้องเพิ่นก็ต้องแบบเห็นกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
เออก็เห็นกัน
แสดงว่า
อืม
ซื่อๆ
บ่มีอหลีเนาะคันมีเพิ่นก็สิมาเกี่ยวข้าวซอยแหล้วเนาะ
อืม
โดย
เลยเพิ่นก็อยู่แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็ ยังว่างคือเก่าหัวใจก็เนาะแต่ก็สิอีกเดือแค่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดใจเนาะ
อืม ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ยังบ่ได้เปิดใจ
โดย
ก็ปิดไว้เรื่อยๆ
ปิดไว้
ยังบ่ฮอดเวลาเนาะปิดก่อนเนาะ
ยังบ่ฮอดเวลาฮอดเวลาเลยก็เปิดเนาะ
ฮอดเวลา
โอ้ยเปิดในภายได้เขียมาเจอคนแรกเนาะภายได้เขียสิเข้าไปในหัวใจเป็นคนแรกเนาะถ้าน้องไม้เปิดนี่
บ่ฮู้อนาคตเรื่องนั้น
แม่น
บ่รู้อนาคต
เนาะสมัย
ปะไว้ให้มันเป็นเรื่อง
เราก็มีลูกอีกอีกอย่าง
โอ
ของอนาคต้เนาะ
เราก็คิดนำลูกเราบัด
โดยโดยโดย
เลย
คันลูกหาใหญ่แล้วเออยังว่ารู้จักความอันนี้ลูกก็บ่จักความ
โดย
อื
เลย
ม
โดย
ถ้าเปิดก็แล้วแต่บุญแต่กรรมน้องไม้เนาะว่าสิเจอแบบใดเนาะ
อืมแม่น
เลย
โดย
แม่น
แม่นอยู่
ซื้อแบบใด
ก็เรื่องนี้ก็เฮาก็สิเว้าให้ว่าสิเลือกหาผู้ดีเฮาก็บ่ฮู้หรอกเนาะ
อืม อืมยังบ่รู้
โดย
แม่นแล้วแต่เวรแต่กรรมของเฮา
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
เราก็ยังบ่ฮู้นิสัยใจคอเพิ่นล่ะเนาะ
แม่น แม่นอาจสิเจอเพิ่นพวกที่ว่าอ่าแอบอยู่ตอนนี้ก็ได้
ทำขึ้นแบบว่าอัน
โดย
หักลูกหักเต้าเฮาก็โอเคเนาะบุญวาสนาของเฮาไปเนาะ
อืม ฮัลโหล
อื
โดย
มโดยโดยโดย
ก็เป็นได้ใดทีมงานเฮาก็สินั่นอยู่บ่
ก็ แม่นก็โอเคอยู่เนาะ
สิโอเคเนาะ
โดย
ก็สิได้ล่ำลาน้องก่อนเนาะ
ก็สิร่ำลาให้ขึ้นไปกินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่
แม่น
เพราะว่านี่ก็
น้องเนาะขึ้นกะพักเที่ยงได้
อันนี้ก็รบกวนน้องนานกันพอสมควรเนาะ
โดย เกี่ยวข้าวมาเมื่อยๆ
โดย
โดย
บ่ทันได้กินข้าวเนาะ
โดยอะจังใดก็ล่ำลาน้องใหม่ก่อนเนาะ
โดย ก็สิให้ร่ำลาสมัยกันเนาะ
โดยสบายด
ก็
สบายดี
โดย
สบายด
ี
สบายด
โดย
ี
ี โอเคน้องเพชรพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้เฮ็ดภารกิจเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยน้องเพชรพี่น้องเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ดีใจน้องเพชรพี่น้องเนาะก็ดีใจแทนเอื้อยเพิ่นเนาะที่มีผู้ใจดีกับเอื้อยเพิ่นเอ็นดูเอื้อยเพิ่นเนาะที่ได้โอนเงินมาให้เอื้อยเพิ่นที่ให้มาให้เฮามามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะเพชรพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลาย ๆ เด้อที่เชื่อมั่นเชื่อใจในทีมงานเฮาที่ได้โอนเงินมาให้เฮามามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเด้ออ้ายเด้อสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านเลยเนาะจะบ่อยากรบกวนเอื้อยเพิ่นหลายเพราะเอื้อยเพิ่นก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขาวไม่เมื่อยเพิ่นพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็มาแต่เกี่ยวเขาวไม่เมื่อยก็ใช้เอื้อยเพิ่นขึ้นไปกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะเพราะเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเฮาก็ได้มาฮอดพอดีก็เลยได้ทายเอื้อยเพิ่นเลยเนาะก็สิให้เอื้อยเพิ่นขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ลำลาเลยเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อก็ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามน้องพลอยและหักแพงน้องพลอยตลอดมา และเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิได้ลำลาเพื่อนพี่น้องแล้วเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี